แนะนำ3คณะในรามไว้เรียนควบตอนป.ตรีค่ะ 1. นิติควบบริหารค่ะ เอาเงี้ยคนที่เรียนบริหารแทบจะทุกคนอ่ะน่าจะมีความฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจถูกปะและพี่บอกเลยนะว่าการทำธุรกิจเนี่ยไม่มีทางที่เราจะหลีกเลี่ยงจากการเจอข้อกฎหมายบางอย่างได้ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมหลาย ๆ บริษัทใหญ่ถึงจำเป็นจะต้องมีฝ่ายกฎหมายโดยเฉพาะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าในกรณีระดับของเราเอง ซึ่งเรายังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ย การที่เรามีความรู้นิติติดตัวไว้ ในขณะที่เรารู้อยู่แล้วว่า goal ของเราเนี่ยคือการทำธุรกิจ เป็นเรื่องที่ดีแบบคูณ 10 คูณ 20อ่ะพี่ให้คูณ 30 เลย ฉะนั้นถ้า goal ของน้องคือการเรียนบริหารในมออื่น แล้วน้องถามพี่ว่าพี่ครับควรจะเรียนคณะอะไรในรามดี พี่ก็จะตอบสั้นๆว่าไปเรียนนิติควบเถอะค่ะ ยังไงก็ได้ใช้จริงแน่นอน 2. อักษรกับ Marketing ค่ะ หนึ่งในคำที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือ การเรียนอักษรศาสตร์เนี่ยทำให้เราสามารถเข้าใจมนุษย์คนอื่นได้มากขึ้น เอาตรงๆคำพูดนี้มีทั้งส่วนที่จริงแล้วก็ไม่จริง